ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ มาอยู่ที่งานแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในแบบ Endurance นะครับ งานในปีนี้พิเศษตรงที่ว่าบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ร่วมกับโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นนะครับแถลงนโยบายในเรื่องของ carbon neutral ก็คือความเป็นกลางทางคาร์บอนนะฮะในโอกาสที่โตโยต้าดำเนินธุรกิจในเมืองไทยครบ 60 ปี และที่เซอร์ไพรส์ประธานใหญ่ CEO ของ TMC ก็คืออากิโอโตโยดะนะครับ super CEO ของ Toyota Motor Corporation มาเยือนประเทศไทย และแนะนำรถยนต์คอนเซปต์ที่จะขายในอนาคตก็คือ Toyota Hilux Revo แบบไฟฟ้าในแบบ BEV Battery Electric Vehicle เรียกความฮือฮาให้แก่สื่อมวลชนและผู้บริโภคชาวไทยอย่างมากนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอในงานฉลอง 60 ปีไปก่อนหน้านี้ก็คือโครงการที่ชื่อว่า IMV Zero เป็นรถกระบะอเนกประสงค์ รถเนี่ยจะมีฟังก์ชันที่สามารถถอดเปลี่ยนในส่วนของอุปกรณ์ฟังก์ชัน เรื่องของ rack หลังคา ท้ายกระบะต่อตู้ต่อคอก ใช้ในกิจการในฟาร์ม หรือทำเป็นรถ camping car ก็ทำได้เช่นกันนะฮะ แนะนำกับผู้บริโภคชาวไทยไปแล้วนะครับ แล้วก็จะทำขายจริงด้วยนะครับ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ปีนี้โตโยต้า 60 ปี อุบอะไรไว้เยอะแยะมากมาย แล้วมาเปิดตัวในปีนี้นะครับ ในช่วงปลายปี 2022 ฉะนั้นในปี 2023 เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆ แล้ววันนี้นะครับโตโยต้านำคันนี้มาโชว์นะฮะ นี่คือ Hilux BEV Concept จะเห็นว่า เอารถกระบะ Hilux ในหน้าตาที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้เนี่ยมาดัดแปลงเป็นรถแบตเตอรี่ Electric Vehicle แล้วรถคันนี้วิ่งได้จริง เพราะว่าใช้พื้นฐานของ bZ4X รถยนต์ไฟฟ้าในลักษณะ SUV ของ Toyota ที่ขายไปแล้วนะครับ ขายทั่วโลกแล้วก็เปิดรับจองในเมืองไทยด้วย ใช้แบตเตอรี่ 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงของ bZ4X แต่ดีไซน์มอเตอร์ขับเคลื่อนมาใหม่ มอเตอร์วางหลังนะครับ เป็นรถกระบะไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะ อาจจะเปิดตัวในรูปโฉมของตัว Standard Cab ก่อนแต่ในอนาคต ถ้าตัวนี้จบแล้วในเรื่องของชิ้นส่วนอะไรนะฮะ สเปคมอเตอร์ สเปคแบตเตอรี่ รวมถึง BMS ระบบ Battery Management System เมื่อแพ็กเกจของตัวรถไฟฟ้ารวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ final ออกมาแล้วนะครับ จะสามารถนำตัว body นะครับ หรือกระดองของรถเนี่ย ในโฉมของกระบะหัวเดียว หรือจะเป็นตัว Extend Cab รวมถึง Double Cab มาวางได้เลยนะฮะ น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ใช้พื้นฐานของ bZ4X ฉะนั้นเราจะเห็นว่าจุดชาร์จไฟอยู่ด้านหน้าซ้ายเหมือน bZ4X เลยนะ เพราะว่าเอาตัวอินเวอร์เตอร์ของ bZ4X มาวางนี่และตัวคอนเซปต์ Hilux BEV ตัวนี้เปิดเผยอะไรแล้วบ้างนะครับ ไซส์ของแบตเตอรี่สามารถวางในแชสซีของ Hilux ได้เลย ถ้าแบตเตอรี่ขนาด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะ ดิสเบรก 4 ล้อ นี่กระบะไฟฟ้ามาพร้อมดิสเบรก 4 ล้อนะแล้วรถยังต้องบรรทุกได้เพราะว่าเป็นรถกระบะ ช่วงล่างด้านหลังระบบกันสะเทือนเป็นแหนบแผ่นซ้อนวางไว้ใต้เพลาขับ แม้ว่าวางแหนบไว้ใต้เพลาขับ แต่จะเห็นว่าตัวรถก็ยังสูงอยู่นะ มีความอเนกประสงค์ การที่รถมันสูงแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าพื้นฐานของกระบะไฟฟ้าแบบแชสซีคันนี้ สามารถใช้กับ Hilux Gen นี้ได้เลย ถ้าเร่งด่วนสามารถทำออกมาขายได้เลยนะครับ หรือใช้กับ Hilux Gen หน้าไม่รู้จะเรียกต่อท้ายว่าอะไรนะในอดีตเป็น Hilux Vigo มาเป็น Hilux Revo ไม่รู้จะมีอะไรโกโก้โวโวอีกใช่ไหมครับ และมันยังสามารถใช้ได้กับ Toyota Fortuner ซึ่งเป็นรถ PPV SUV ใช้กับรถ 7 ที่นั่งได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรถตรวจการทรงสูงนี่ และเท่าที่มุดดูนะครับ วันนี้ชัดเจนหลายเรื่องเลยนะ ในเรื่องของสเปคตัวกระบะไฟฟ้าจากโตโยต้านะครับ ดีไซน์มอเตอร์มาใหม่โดยไอชินร่วมกับเดนโซนะฮะแล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆนี่ ทำมาเพื่อให้ลุยน้ำได้นะครับ มอเตอร์อยู่สูงพอสมควรเลยนะครับ สูงกว่าแหนบอีก และตัวแหนบนะครับอยู่ใต้เพลาอีกต่อหนึ่ง แล้วก็ยังมีกันโคลงขนาดใหญ่ขวาง แล้วก็ค้ำตัวแชสซีไว้ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับรถกระบะไฟฟ้านะมันก็จะมีความอเนกประสงค์ แล้วก็มอเตอร์ใหญ่มาก นะสำหรับเดินทางไกล แล้วก็สำหรับบรรทุกหนัก แล้ววันนี้โตโยต้าบอกกับคนไทยว่าโตโยต้ามีหมดนะฮะรถยนต์ไฟฟ้าพร้อมจะขายแล้ว รถยนต์ที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขายอยู่ ก็คือกลุ่มของรถยนต์ไฮบริดไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross Hybrid นะฮะ Toyota Camry และล่าสุดนะครับนำมาโชว์นำมาให้คนไทยสัมผัสก็คือ Toyota Mirai Toyota Mirai เป็นรถพลังงานเซลล์เชื้อเพลิง ใช้ก๊าซไฮโดรเจนในการมาสร้างปฏิกิริยาทางไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอาไฟฟ้าที่ได้จากตัวแก๊สไฮโดรเจน ผ่านเซลล์เชื้อเพลิงมาขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า รถ Toyota Mirai นะฮะเป็นรถแบบอนาคตมากๆ ไม่ใช่ความฝันที่ต่างประเทศนะครับ ทั้งยุโรปทั้งอเมริการวมถึงญี่ปุ่นเขาขายอยู่แล้ว แต่ในประเทศไทยตอนนี้มีบริการแล้ว สามารถเช่า ในลักษณะรถลีมูซีนจากสนามบินได้ก็คือจากสนามบินอุตภเปาเข้ามาที่กรุงเทพมีบริการอยู่นะครับ ติดต่อเคาน์เตอร์ลีมูซีนที่สนามบินอู่ตะเภาโตโยต้ามิไรพร้อมให้บริการนะครับ ไปลองสัมผัสความพรีเมียม ความทันสมัยของรถเซลล์เชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็เป็นมิไร Gen 2 ที่ล้ำมาก ๆ เติมก๊าซไฮโดรเจนเต็มทั้ง 3 ถังวิ่งได้ไกลมากกว่า 600-700 กิโลเมตร และที่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือบ้านเราเรียกว่า Majesty นะครับตัวนี้เป็นรถเซลล์เชื้อเพลิง อยู่ที่ญี่ปุ่น เขาสามารถเอารถ Toyota Majesty ลักษณะนี้นะครับ มาทำเป็นรถค้าขาย รถของห้าง AEON และเมื่อเกิดภัยพิบัติเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ สามารถนำมาเป็นรถกู้ภัย รถสาธารณภัยได้นะครับเนี่ยจะเห็นเขาจ่ายไฟออกมาในลักษณะของ V2C นะครับ โดยเครื่องปั่นไฟของ Honda เขาเปิดกว้างมาก ๆ ในยุคใหม่ โตโยต้าจะเป็นหัวหอกของค่ายรถญี่ปุ่นนะครับ ในการนำพาค่ายรถญี่ปุ่น มุ่งไปในพลังงานที่เป็นอนาคตนะครับ ไม่จำกัดแค่รถไฟฟ้า รถเซลล์เชื้อเพลิงก็ยังพัฒนา เพราะว่าไฟฟ้าก็ยังต้องใช้ เขื่อนถ่านหินน้ำมันเตาในการเผาเพื่อปั่นเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับ แต่ในอนาคต พวกก๊าซไฮโดรเจนพวกนี้มันสามารถผลิตจากพลังงานหมุนเวียนได้นะครับ พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานความร้อนใต้ปฐพี ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าในอนาคตไฟฟ้าขาดแคลนน้ำมันขาดแคลน ไฮโดรเจนมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็หาชมกันได้นะครับ หลังจากนี้โตโยต้าจะนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะฮะไปจัดแสดงตามงานใหญ่ ๆ รวมถึงสถาบันการศึกษานะฮะ และที่พิเศษและเป็นไฮไลท์นะครับที่คนกำลังสนใจอยู่ข้างหลังผมนี้นะฮะ ทางโตโยต้าบริษัทแม่นะครับก็คือ Toyota Motor Corporation และประธานของโตโยต้านะฮะ CEO เลยอากิโอโตโยดะมีชื่อ nickname ในการแข่งขันนามแฝงว่า Morizo นำรถแข่งที่ใช้พลังงานก๊าซไฮโดรเจนมาลงแข่งรายการ Endurance ที่ประเทศไทย นะเป็นไฮไลท์เลยและประธานของโตโยต้าก็คืออากิโอโตโยดะลงแข่งเองด้วยเป็นทีมส่วนตัวนะครับ ทีมชื่อว่า Rookie Racing ทีม Rookie Racing เนี่ยเป็นทีมแข่งส่วนตัวของประธานโตโยต้ารถที่ใช้ก๊าซไฮโดรเจนในการแข่งขันเนี่ยเป็นระบบฉีดตรงนะครับ ฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้แล้วเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ 3 สูบของยาริสนะครับเป็นเครื่อง1,600เทอร์โบรถนี่แรงมาก ๆ อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ลงแข่งรายการ Endurance เช่นกันนำมาโชว์ที่เมืองไทย คันที่ลงแข่งในสนามนะครับเป็นโคราอย่างคันที่มาโชว์ตัวนี้นะครับเป็น GR Yaris ในโฉมของ Rally นะครับเป็นพลังงานไฮโดรเจนเช่นกัน และที่ผมเคยทดลองขับในศูนย์ R&D ของ Toyota มีในส่วนของ Toyota Corolla Cross ซึ่งประเทศไทยเนี่ยขายอยู่นะครับทั้งตัว 1.8 เบนซินและตัวไฮบริด ซึ่งเรานิยมนะมันเป็นรถสไตล์ crossover อเนกประสงค์ก็มีเช่นกันนะครับเขาทดลองหมดเอารถโตโยต้าที่มีทั้งหมดมาติดตั้งเครื่องยนต์ไฮโดรเจนแบบฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้นะครับน่าสนใจมากๆ มันเป็นอนาคตจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้ โตโยต้าให้ความสำคัญกับประเทศไทยนะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้ยังไม่เคยไปแสดงนอกประเทศญี่ปุ่นมาก่อน มาแสดงให้คนไทยดู ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีศักยภาพในการร่วมสร้างสังคมไฮโดรเจน ร่วมกับโตโยต้าแล้วทำไมสื่อมวลชนถึงตื่นเต้นกับรถยนต์ที่ใช้ก๊าซไฮโดรเจนรู้ไหมครับ เพราะว่าไอเสียที่ออกจากรถยนต์ในแบบเครื่องยนต์ ICE คือเครื่องสันดาปภายใน แล้วใช้ก๊าซไฮโดรเจนฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้ ไอเสียที่ออกมาเป็นน้ำเปล่าน้ำบริสุทธิ์เป็น H2O กำลังที่ได้จากรถยังแรงเหมือนเดิม แรงเหมือนรถเครื่องยนต์เบนซินเลย แต่ไอเสียไม่มี เพราะว่าในก๊าซไฮโดรเจนไม่มีองค์ประกอบของไฮโดรคาร์บอนนะจึงไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ไม่มีมลพิษ ไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์นะฮะอาจจะมีองค์ประกอบของไนโตรเจน แต่ก็สามารถกรองได้ด้วย catalytic ต่างๆเหนือสิ่งอื่นใดโตโยต้ากำลังจะบอกว่าโตโยต้าทำหมดเลยนะครับ ทั้งรถยนต์น้ำมันแบบเดิม เครื่องยนต์ ICE สามารถพัฒนาให้มันประหยัดน้ำมัน ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ รถยนต์ไฟฟ้าก็ทำรถยนต์ไฮบริดก็มีเซลล์เชื้อเพลิงที่ใช้ก๊าซไฮโดรเจน มาผ่านเซลล์เชื้อเพลิง เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า ขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าก็มีเช่นกันขายแล้ว toyota mirai และในอนาคตอาจจะมีรถยนต์ที่ใช้ก๊าซไฮโดรเจนฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้ออกมาขายอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นคนที่สนใจเรื่องของแวดวงยานยนต์และพัฒนาการของอุตสาหกรรมยานยนต์และพลังงานนะครับ ติดตามเลยนะฮะพัฒนาการและก้าวต่างๆ ของค่ายโตโยต้าน่าสนใจมากๆ ในอนาคตเขาจะนำเสนอสินค้าใหม่ๆอะไรบ้างแก่ประเทศไทย เป็นอะไรที่น่าติดตามยิ่งครับ